แล้วผมทุกคนวันนี้เดี๋ยวเล่น map My Retturrant ครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาสอน เอ เอฟ เค ได้วันได้ได้นาทีละหนึ่งหมื่นนะ ตอนแรก ชั้นหนึ่งเราไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับ ชั้นหนึ่งเราทำแค่นี้ก็ได้แหละ เดี๋ยวผมขอรีบกัน ชั้นหนึ่งเราทำแบบไหนก็ได้นะ มันไม่สำคัญอยู่ชั้นหนึ่งอะทำอย่างนี้ก็ได้แบบผมก็ได้นะท่านผู้ชม ไปดูชั้นสองกัน ชั้นสองผมแนะนำให้ทำอย่างนี้นะ มันได้เยอะนะ นี่ผมเพิ่งเปิดร้านนะ ก็ยังมีคนเข้ามา ส่วนไอ้ที่ที่ทำอาหารก็ทำอย่างนี้เลยนะ มันมันมันดีนะ มันดูเท่ๆเหมือนร้านซูชิ ทำอย่างนี้แหละ มันได้นะ แป๊บเดียวพันหนึ่งแล้ว แป๊บเดียวพันแล้ว นะครับ อย่างนี้แหละ ไปดูชั้นที่สามกัน นี่ชั้นที่สาม Roblox ชั้นที่สามทำเป็นแนวห้องอย่างนี้นะ ทุกคนมานั่งรวมกันอย่างนี้แหละ ผมดูมาจากเดฟโทล็อกนะ ตอนนี้เขาหายไปแล้ว ทำอย่างนี้แหละ ผมว่าได้เงินเยอะนะ แนะนำไม่ทำอย่างเงี้ย ส่วนชั้นที่สี่ของผมก็จะเป็นแนว เค เอฟ ซี นะ ทำเป็นแนวโต๊ะเป็นรูปบวก เป็นแนวเป็นรูปบวกอยู่เลยนะ ก็มีอะไรมาตกแต่งบ้าง เราไปดูชั้นหนึ่งกันเลยท่านผู้ชมไป ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากให้ใครมารบกวนท่านผู้ชมก็แค่เอาเอาตู้มาวาง ไว้อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยก็ไม่มีคนมารบกวนแล้ว อย่างเงี้ยแหละครับ เราไปดู shop กัน shop ก็ ตอนแรกๆที่ผู้ผู้คนเพิ่งเล่นกันผู้คนใช้ตู้อย่างงี้ใช่ไหมครับ ผมแนะนำให้ใช้ตู้แบบนี้แหละ แล้วตอนแรกๆมันจะมีผ้าแดงๆมันจะมีไอ้แดงๆที่อยู่ใต้โต๊ะเลยใช่ไหมผมแนะนำให้ขุดแล้วเอาไปขาย เนี่ยได้เงิน แล้วพอได้เงินมาแล้วแนะนำให้ซื้อเตานะครับ ได้เงินมาสักประมาณ ร้อยบาทร้อยสิบบาทร้อยหกสิบบาทก็ซื้อเตานะ เสร็จแล้วพอเรามีเงินสักประมาณห้าร้อยแล้วก็เอามาซื้ออันนี้ หรือสักถ้าเรามีพอเรามีถึงพันหนึ่งแล้วเราก็มาซื้อไอ้นี่ครับ แล้วก็อันนี้ สักประมาณพันห้าหรือพันหกก็มาซื้อพวกนี้ได้นะ เนี่ย นี่แหละมันจะดีมาก ส่วนถ้าใครอยากซื้อของตกแต่งที่ถูกสุดก็คืออันนี้นะ ตอนแรกๆมันจะไม่มีมันเพิ่งมาตอนนี้นะ ก็ซื้อไปเลย อันนี้ก็ถูกนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้จะตกแต่งยังไง ส่วนถ้าใครอยากได้หรูๆแบบแนวอาหารแบบสไตล์แบบ ดินเนอร์ก็แนะนำตัวนี้กับ แล้วก็อันนี้ครับ ส่วนใครอยากได้แบบฮาวายก็ใช้อันนี้นะ ส่วนญี่ปุ่นอันนี้ ผู้ผู้ดีนะ อันนี้ก็ผู้ดี อันนี้ก็เหมือนร้าน เค เอฟ ซี นะแนว ตรงนี้คือต้นไม้นะ ส่วนต้นไม้ผมแนะนำคือต้นไม้นี้ แล้วก็ต้นไม้นี้ แล้วก็ต้นไม้นี้ นี่แหละแนะนำ ต้นไม้นี้ต้องเติมเงินนะ ดูนะ ดู เติมเงินเจ็ดร้อย Robux นะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าใครมีเงินสักประมาณ เอ่อ สิบล้านก็เอามาซื้อนี่ได้ เพราะว่ามันดีนะมันเรียกลูกค้าโดยมีนัดมาเท่ด้วย ดีส่วนถ้าใครมีเงินมากๆผมแนะนำให้เข้ามาตรงนี้ มีสักประมาณร้อยล้าน เข้ามาตรงนี้ ดีทางเข้า ตรงนี้นะครับดีแล้วก็ดู นี่ นี่ครับสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเป็นฟักทองประดับหน้าร้าน แล้วก็นี่ดูดิมีของโคตรเยอะ ดีมากนะดีมาก ฟักทองยังไม่รู้ซื้อตรงไหนนี่ไง ฟักทอง ต้องซื้อตรงนี้ เราไม่เราไม่ได้มีเหรียญสีม่วงนะ นะครับส่วนลูกค้าในร้านไอ้ลูกน้องในร้านผมก็มีอยู่แค่นี้ ก็ยังน้อยอยู่นะ ส่วนพวกที่มัน อายุเต็มเลเวลเต็มก็คืออยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบน เราได้เงินสองพันแล้วไปกันครับท่านผู้ชมกลับบ้านกัน เป็นราคานี่นี่ ไม่เชื่อดูเลยชั้นสองเอาของตกแต่งที่เป็นรูปหินผมเอามาตกแต่งตรงเนี้ย นี่ส่วนไฟก็ถ้าใครกากก็แนะนำไฟนี้นะครับท่านผู้ชม ไม่อะไรมาบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ เราจะเห็นพวกมันกินอาหารกันใช่ไหม แล้วเขาจะให้เงินมาเวลากินเสร็จใช่ไหมครับ เราเก็บเงินมา ลงไปชั้นสอง เราสามารถยื่นอย่างนี้ได้ เนี่ย ได้ สิ่งที่ดี ส่วนถ้ารวยนิดนึงก็เอาไฟแบบนี้นะ ดี ส่วนตรงนี้ก็เป็น ทุกคนอาจจะคุ้นๆรูปนี้นะ ขาวๆดำๆก็คือ Roblox นั่นเองอยู่ตรงที่กดตรงนี้ครับที่ผมกดอยู่เนี่ยคุณจะสังเกตดูนะ นี่แหละผมทำเป็นรูป Roblox จากที่เย็บเทล็อก หรือ เอฟ ซี เขา ไปชั้นหนึ่ง บางทีมันได้อะไรมาชั้นหนึ่งนะแต่แนะนำไม่ซื้อเยอะๆเลย มันจะดี อืม ตอนแรกถ้าแดงๆอยู่แถวนี้นะ หรือถ้าอยากได้เงินจริงๆก็ทำเป็นแนวเหมือนชั้นสองเลยอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม ไม่นำอย่ามาว่าจุดเกิดนะไม่งั้นมันจะบั๊ก ตรงนี้ก็เว้นไว้นะครับเดี๋ยวมันจะบั๊ก ส่วนร้านผมก็มีแค่สี่ชั้นเองนะสี่ชั้น ก็ก็พอดีก็พอดี ก็ถือว่าได้ท่านผู้ชม อืม ส่วนถ้าใครมีเดี๋ยว หกถ้าใครโหดสุดก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ ตรงที่เราเล่นกันอยู่นะ พอผมก็เดี๋ยวไปดูก่อนเสิร์ฟลูกค้าไปกี่คนแล้ว ดูร้านดูอาหารกันดีกว่าอาหารผมก็มีตั้ง มีถึงเลเวลที่เลเวลประมาณ สิบเก้าท่านผู้ชม อาหารของผมอะ หิวข้าวเปล่าแล้ว เสิร์ฟลูกค้ากี่คนเจ็ดพันคน ก็ว่าถือว่าเยอะอยู่มั้ง ถือว่าเยอะอยู่นะสำหรับคนเพิ่งเล่น นี่ห้าพัน ที่ผมแนะนำนะไปซื้อ ต้นจะเก็บเอาไว้จนครบสองแสนแล้วจะซื้อชั้นห้า แล้วจะทำเป็นแนวฮาวายนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้มีอะไรนำเสนอผมขอคิดก่อนผมจะนำเสนออะไรอีก เดี๋ยว ถ้าทุกคนขี้เกียจไปเสิร์ฟอาหารที่อื่นก็ซื้ออันนี้ครับซื้อมาสักหนึ่งอันแล้วก็ไปวางชั้นที่คุณต้องการนะ หรือหรือถ้าคุณอยากให้ดาราเข้าร้านคุณก็ซื้ออันนี้ นะครับท่านผู้ชมซื้อมาล้อมรอบเดี๋ยว ซื้อมาล้อมรอบตรงขอบตรงนี้เลยซื้อมาล้อมรอบเลย อืม ซื้อมาแล้วดาราจะมาร้านเรานะครับ ถ้าแบบว่าถ้าเรามีของที่ไม่ใช้อย่างเช่นไอ้พวกเนี้ยผมใช้นะ มาเซลที่นี่แหละ ผมมีเหลือเฟือ อันนี้ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะผมไม่รู้จะซื้อทำไม แต่ว่าสามแสนเจ็ดแสนผมเคยถึงอยู่ ผมว่าผมจะมาซื้อนะตรงเนี้ย แต่ผมเปลี่ยนไม่ซื้อดีกว่า พวกนี้ถ้าใครรวยก็ซื้อนะมันจำเป็นสำหรับไอ้พวกที่มัน เลเวลเยอะๆนะ ส่วนพวกนี้ก็เป็นของตกแต่งไม่ค่อยจำเป็นหรอก แต่นี่จำเป็นสำหรับคนเติมนะ ผมขอดูก่อนนะครับกี่วิแล้วไปแล้ว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะมานำเสนอแล้วผมขอขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย